จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดประชุมเชิงปฏิบัติการออกแบบพัฒนากลุ่มจังหวัดร้อยแก่นสารสินระยะที่ 3 วันที่ 22 สิงหาคม 2568 นายสุวัฒน์ เข็มธนเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งที่ 1 งานจ้างออกแบบรายละเอียดโครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางระยะที่ 3 จัดโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีรักษาราชการแทนโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม เข้าร่วมที่โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น จังหวัดร้อยเอ็ด การประชุมครั้งนี้เพื่อร่วมแสดงความคิดเห็นและให้ข้อเสนอแนะต่อการออกแบบรายละเอียดของโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน รับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน และกำหนดแนวทางการออกแบบที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของพื้นที่และความต้องการของประชาชน โครงการพัฒนาพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง หรือร้อยแก่นสารสิน ถือเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญด้านการเกษตร อุตสาหกรรม การค้า การบริการ และการท่องเที่ยว ซึ่งการออกแบบรายละเอียดในครั้งนี้ จะเป็นก้าวสำคัญในการแปลงแนวคิดเชิงนโยบายไปสู่การพัฒนาที่เป็นรูปธรรม และนำไปสู่ความยั่งยืน